เอาน้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดให้ดี Happy
เอา Happy Birth จังไดลอยกระทงแม่สิมา
birthday to you.
Happy Birth จังได มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง ไหนปาดบักหลายลูก
อันนี้จะเป็นมือตัวเวียนตังอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีม่วงดีกว่าดีม่วง
เฮ้ยเก่งเนี่ยวะ ไหนมันเน่าแล้ว
บัตรนา
เอามันก็เหม็นแท้ลูกโป่งไหมเป่าโอ้ยขี้มูก <laughs> ขี้มูกไปเอาผ้ามาเช็ดเนี่ยขี้เดียดขี้มูกมาดาไปเอาผ้ามาเช็ดก่อนโอ้คือเป่าลูกไงแท้วะปาดไปก่อนนะ
แต่นะ
บ๊ายบาย มารับน้องมาดาที่โรงเรียนป้าก็ได้กระเป๋าสวยแท้กระเป๋าสวยแท้วะพ่อซื้อขนมมาให้เหรอเดี๋ยวขนมห้อยอยู่หน้ารถเด้อป้าก็ได้กระเป๋าสวยแท้กระเป๋าสวยแท้วะพ่อซื้อขนมมาให้เหรอเดี๋ยวขนมห้อยอยู่หน้ารถเด้ออร่อยมากๆใช่ไหม
เออมา
ป้าคือสิอร่อยมากแท้
ขออันนี้ได้ไหม
ได้แต่กินเอาน้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอา จุดให้ดีอ้า
ไปยัง
แต่แต่ไปเอาผ้าให้แล้ว
ไปเอาผ้าให้แน่แต่
แม่
รอแป๊บ
เออแต่แก้แต่แก้
ผ้ามาแล้ว แซ่บเด้อมารับน้องมาดาที่โรงเรียนป้าก็ได้กระเป๋าสวยแท้กระเป๋าสวยแท้วะพ่อซื้อขนมมาให้เหรอเดี๋ยวขนมห้อยอยู่หน้ารถเด้ออร่อยมากๆใช่ไหม
เออมา
ป้าคือสิอร่อยมากแท้
ขออันนี้ได้ไหม
ได้แต่กินเยอะไม่ได้น้องมาดานะ